ເຫື່ອສັດລະ ກິນໝ້ຽງໄປເຫື່ອສັດລະ.
ເຂົ້ານຳ.
ເຜັດເດ້. ເມືອບໍ່ແມ່ນຊິເມືອ ອັນ ເມືອແວ່ຕະຫຼາດກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ທ່ຽວອອກຈາກຕະຫຼາດແບບ ວ້າວ ມື້ນີ້ຊິກິນໝ້ຽງໄດ້ບໍ່ນີ້ ຄວາມຍັງບໍ່ຄ່ຳ ວ່າຊັ້ນ ເມືອແລ້ວກໍບໍ່ທັນໄດ້ປົດຖົງໄປປ່າເລີຍ. <laughs> ນຸ່ງເສື້ອສີແດງໄດ້ໄປໝົດ ໄຄແນ່ແຕ່ບໍ່ມີແຕນ.
ນີ້ແຕ່ງົວບໍ່ມາຫຼາຍເນາະ. ງົວກັບຄວາຍກັບຕົວສີແດງ
ອ້າຍວ່າ
ໄດ້ຄືກັນ.
ຂ້ອຍຊິໄປເອົາຫົວສີໄຄໃຫ້ ເອີ ໄປ ໄປ ເຈົ້າໄປເກັບຜັກໂລດ.
ຮູ້ສຶກວ່າຢູ່ໃນວຽງນີ້ຍັງບໍ່ທັນມີຄົນເປີດຮ້ານຕຳໝ້ຽງແບບຊີ້ເນາະ. ຄັນເປີດເຮັດຊື່ຂຶ້ນມາແບບ ຄົນຕ້ອງໄປກິນນະ ຕ້ອງໄປມີຊື່ສຽງນະ. ແທ້ເດ້.
ເອີ ແມ່ນ.
ຂະໜາດວ່າຂີ້ເຫຼົ້ານະເນາະ ຢູ່ປາກເຊນະ ຍັງມີຊື່ສຽງ ຄົນລົງໄປນີ້ໃຜກໍຕ້ອງໄປແວ່ກິນໄດ໋. ຂີ້ເຫຼົ້າ
ຊາເຫຼົ້າເນາະ.
ເອີ.
ຢ່າງນ້ອຍກິນມັກຂະໜາດ ພວກ
ຄັກວ່າແທ້ອີ່ຫຼີ ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ ແຕ່ເຫັນແຕ່ເຂົາລົງໃນເຟສບຸກ ມັນເປັນຈັ່ງໃດ?
ຊາເຫຼົ້າ.
ໂອ້ ຢ່າງນ້ອຍກິນ ເຄີຍກິນຕະຫຼອດ.
ກິນເທື່ອໜຶ່ງ.
ແມ່ນີ້ລະໂວ້ຍ
ຢູ່ບ້ານ
ເຮັດແບບຕຳນີ້ນະ.
ເອີ ກັດຊອຍ ມັນຄືກັນກັບອັນນັ້ນ ລາມບັກຈອງຫັ້ນລະ. ເອີ ແລ້ວເອົາຫຼາຍໆຢ່າງມາໃສ່ໃນອັນນ້ຳຂີ້ເຫຼົ້າ.
ບາດນີ້
ກິນຫຼາຍກໍເມົາໄດ້ລະ.
ເຫຼົ້າ
ເມົາແລ້ວນະ ຂີ້ເຫຼົ້າ.
ບໍ່ ຄັນມັນຈືດແທ້ກໍບໍ່ເມົາ.
ເອີ.
ຄັນບໍ່ຈືດຫັ້ນເມົາໄດ໋. ມັນ ເຂົາຕົ້ມບໍ່ທັນ ມັນບໍ່ທັນຈືດນະ ຍັງມີເຫຼົ້າຢູ່ເດ້.
ເອີ ອັນທີ່ເຂົາ
ຂີ້ເຫຼົ້າ ເອົາອັນຂີ້ເຫຼົ້າອັນ
ແມ່ນ
ຈືດແລ້ວຫັ້ນ.
ແມ່ນ.
ເອີ ຂີ້ເຫຼົ້າອັນທີ່ວ່າເຂົາຕົ້ມແລ້ວ
ນ້ຳຂຸ່ນໆນະ
ກໍເມົາແລ້ວເນາະ. ຍັງມັນບໍ່ໄດ້ຈືດ.
ບັດນີ້ເຂົາເຈົ້າຂາຍເດ້ ຢູ່ປາກເຊນະ ເຂົາຂາຍເປັນຕຸກ ຕຸກໜຶ່ງ 30 ກວ່າພັນ
ຂາຍແລ້ວເວີຍ
ມີແຕ່ 50 ພຸ້ນ ແຕ່ວ່າເຂົາເອົາມາປຸງກ່ອນ.
ອໍເນາະ ມີຄົນກິນກໍຂາຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ຮ້ານຢູ່ຫັ້ນ ຮ້ານເຕັມທຸກມື້ເດ້.
ເຕັມໄປເຕັມ.
ຫາຄົນໄປກິນນະ.
ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່
ເອົາກັນໄປ
ພວກເກືອ ມີແຕ່ພວກເລື່ອງໝູ ເກືອໝູຄັກ.
ໄປ ໄປ ໄປ.
ເອີ.
ກິນຊາເຫຼົ້ານະ.
ໄປເລີຍ ໄປນອນຈັ່ງໃດ?
ໝູມັກຂະໜາດໃດຫະ?
ບ້ານພັກ ຫາບ້ານພັກກັບ 2-3 ແສນແລ້ວເດ້. ອັນ ໄປນອນນຳນ້ອງ ນອນ ນອນເປັນຫຍັງ ອ້າຍກໍນອນເສຍຕົງກັນ. ຫົວຕາຍເຂົາ.
งามขนาดยอดอันนี้เฮานี่น่ะเนาะบ่ได้ไปเก็บจักเทื่อ
ฮ้านขี้เหล้าปากเซว่าซั่นเปิดโอ้คือ
นี่เมื่อวานนี่งูเรือเขานี่แหละ
มันเผ็ดเราเอามาเผ็ดแห้งได้เห็ดใส่นะ
ดี
อา
ค่อยอันค่อยซักผ้าอยู่ผู้เดียว
ตัดใส่นะ
ไอ้ดาวพันรถ
ตัวใหญ่ไหม
เดี๋ยวมันเรือขึ้นมาจะใส่
โอ้ยมันมายามตลอดงูหั่นน่ะ
มันมาอัน
มันอยู่นำต้นไม้หั้นน่ะ
ค่อยว่ามันขึ้นมาน้ำหองนะ
กินใบหมองมี
เพราะ
ว่า
คือปลา
ว่าอันอยู่
เคยกินมัน
มองทางมองเฮาอัน
บ่มีกินอีไดคันบ่ไปกินอยู่หั่นแม่นบ่
มองเฮาล้างถ้วยเนาะ แล้วก็มองอันต้นไม้เนาะไปหั่นเนาะ
แม่น เออ
ใครแน่แต่มันบ่ฮักเข้ามองข่อยล้างอันซักผ้าอยู่พุ่นขนาดเห็นซื่อๆกันยังอ้าวผู้เดียว
คนแต่เวียงนี่ลงไป ต้องได้ไปกิน
เรือวะสิ
วันนี้มันใครเนี่ยมัน
ว่าอาหารชื่ออาหารลือชา
บ่เข้าหันแล้วมันเรือไปหา กงอธิดาคิดว่ามันสิไปหากงอธิดาก็ไปซ่องเบิ่งไปยืน
ไปต้องไปกินอยู่หั้น
ยังนำมันอยู่เลย
ซ่องเบิ่ง เอายืนซ่องเบิ่งว่ามันสิไปไส
ยังติดตามมันอยู่
ออกมันบ่เข้าป่าสิดาแล้วมันเข้าไปอันเรือไปหาป่าบักขาม
ถ้ายาอะไรอยู่มันโผล่มาทางหลังมัน
ออกจากกงบักขามแล้วก็ไปหาพักอันนี้ เข้าไปพักอันนี้แล้วไปเลยนะ
นี่ยัง งู
โอ้ยข่อยว่า
จับมันไม่ต้มสวยเลยอะ
จนสิซอกตาย เอิ้นไอ้ดาไอ้ดา นี่ติมซีบอย ตัวซ้ำนี่ก้อยแหละ โอ้ยสำนั้นก็พอแห้งแล้วนะมันขึ้นมาแต่ใส่
แล้วก็จับมันต้มสวยอะ
คนเนี่ยสัญชาตญาณ
ลองซีมอันนี้ไหม
ยานเอาแท้ว่า
เห็นงูนี่จับงูพิษงูพิษ
อ้าวเขาบ่ค่อยกิน
เอาให้ดู
ตื่นหมดทุกคนนะเรื่องคนกับงูนี่
อืม
เพราะว่าเป็นใหญ่เนาะ
แม่ต้องไปนอนกัน
มันเมือกเมือกเหรอ
ต้องเป็นแต่ว่า
อืม
ยัน
สัญชาตญาณเนาะ
อย่างยันเนี่ยผมก็ยันเนี่ย ต้องตื่นมันก่อน
ไอ้ด่าว่ามันบ่เห็นคน แล้วว่าอันงูอันนี้หั่น
ที่จริงมันก็ญาติของ
คันไปฆ่ามันหั่นหมู่มันจะมาอีกแกก็เลยว่า ก็จะฆ่าลง <laughs> คันจะฆ่าแล้วมันที่สวนหมู่มันมาว่าแต่บ่ต้องฆ่ามีแต่ไรมัน
ด้วยมันบ่มีดอกหมู่
ยาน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 เหรอวะ
คันฆ่าแล้วมันแฮ่งสิไปบอกหมู่มันนั่นติ
เออเหรอ
อย่าไปเด้อเขาฆ่ากูแล้ว
<laughs> ยานอะไรวะ
ว่างูมัน คู่กันมาแท้เขาว่าเขาจะเป็นคู่พวกเมียกันเขาฆ่าแล้วมันนำห้ากันเด้
แม่นแม่นน่ะเออเออเออ
นี่นะ
มี
ส่วนหลายงูจงอาง เขาบอกไปเอาไข่มัน
เพราะว่าไข่ เขาไข่เอาไข่มาต้มนี่มันมาได้เขาว่า ต้มอยู่นี่มันชุบเอาไข่มันจนตายคนไหน มันงมเอาไข่มันอยู่ในน้ำร้อนนะมันก็จุบอยู่นั่นน่ะจนตาย
อืม
ดินเขาเว้าเราหักบ่เห็นนะเชื่อ
แต่ย้านเนาะ เฮาย้านเนาะประเภทงูนี่
ไปซื้อเลขมันก็บ่ออกครับ
ออกเลยหอยตรง
ออกเลขหอย
กินข้าวปลากันโค้งว่ะ ก็ได้ชวนกันซื้อแล้วก็มีใคร บ่มีสเปา
เล็งงูโดนๆ จะออกเทื่อนึง
ไป
สุดท้ายจะออกเลขเป็นแมงกะเบือ
ออกสามงวดซ้อน
นี่เก่าแล้วเบือ
ออกกัน ออกหลายคน อ่อนๆ อ่อนๆ ส้มตัดกัน
เลขหยังอีกบาดนี้
เอาซิมกันเลย วันนี้ก็ซิม ซิมหมดหลายหน่วยเติบ เบิดอะดิ โบสเมน
โบสเมน โบสเมน แต่สุกว่านี้น้ำตาแตกน้ำตาไหล แต่ไล่ตัวเรากินหมดอะไร
เอากินตัวนั้น
บ่ อันนี้บ่เผ็ด อันนี้น่ะ
เออตัวนั้นนี่นะ
บ่เป็นหยัง แต่ไปกินอันนั้น ป๊อดว่ะ
กินหยัง
เก็บมา
บักเผ็ด น้ำตาแตกเลยล่ะ
ปอดแห้ง
มันก็ซื้อปอดแห้ง
หั่นแล้วนะ ส้มแซ่บ
เดียวอีกเลย
ส้มหั่นแล้วนะแซ่บแล้วมันปิดกิจการ
เขาสั่งส้มอีกแล้วเนี่ย จื่อบ่ อัน เขาสั่งมาแต่โอกาสหัวเขานะ
ส้มหมูวะ
แอะ ที่คือบ่เผ็ด มีเผ็ด
11 11 เท่าไหร่
ห้าอัน 30
ห้าอัน 30
11 60
เออ ห่อใหญ่นะนี่ ห่อใหญ่ก่อน
บ่ใหญ่ปานใด
บ่กล้ากินดิบเลย เดี๋ยวมาจี่ก่อน
เอามานึ่ง น้องเพื่อบ่ทันเลยจ้ะ ทันไปปิ้งนึ่ง
จี่ทางใบตองหั่นหอม
หอมก็แซ่บเลย
กินไม่เมแซ่บ
เออ มันหัดบุ้มบุ้มมาเลย กินใส่เผ็ดๆ สินะ ซื้อเมื่อวาน
เอาล่ะ
โอ้ อันนี้ยิ่งกินยิ่งแซ่บเนาะ อันนี้เนาะ แล้วรสชาติมันได้
เราสั่งวานนี้เราก็บ่ทันได้เอามาห้องการ
เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาเพียงเท่าก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำบายดี